สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาอยู่กับเรื่องของวันพีซนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตำนานโมโมทาโร่กันนะครับ ที่เรียกได้ว่ามันคือเนื้อเรื่องนะครับผมของวันพีซในภาควาโนะคุนิเลยก็ได้ครับ เรียกได้ว่าคอหลักของเรื่องเนี่ยเอามาจากตัวของโมโมทาโร่เลยนะครับผมเรื่องราวนี้เป็นยังไงคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่เรียกได้ว่าเราเอามาเปรียบเทียบให้กับทุกคนได้เห็นกันอย่างชัดเจนก็แล้วกันนะครับ คือตอนนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าลูฟี่เนี่ยนะครับผมได้สู้กับไคโดแล้วถูกซัดลงมา แล้วก็เรียกได้ว่ายามาโตะก็มายันแทนให้ถูกไหมนะครับผมอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโมโมทาโร่ล่ะครับโมโมทาโร่เนี่ยนะครับผมตามตำนานแล้วนะครับก็จะใช้คิบินางโงะนะครับผมให้เจ้าตัวของสัตว์ต่างๆเนี่ยกินนะครับผมแล้วสัตว์พวกนั้นเนี่ยก็จะมาช่วยนะครับผมตัวของโมโมทาโร่ในการปราบยักษ์นั่นเองครับตัวของโมโมทาโร่ในที่นี้หมายถึงใคร หมายถึงโมโมโนสุเกะนั่นเองครับผมชื่อก็บอกกันอยู่อย่างชัดเจนแล้วถูกไหมครับโมโมะกับโมโมทาโร่โอ้โหใกล้กันอะไรขนาดนี้ ต่อจากนั้นเองศัตรูที่จะไปปราบเนี่ยเจ้ายักษ์เนี่ยนะครับผมโอ้โหก็ไม่ต้องคิดเลยถูกไหมไคโดยังไงเลยครับผมชื่อเกาะก็บอกอยู่แล้วโอนิกาชิมะที่อยู่อาศัยของโอนิอ่ะโอนิคืออะไรยักษ์นะครับผมอ่ะเรารู้แล้วนะครับผมยักษ์คือไคโด จากนั้นนะครับผมสัตว์ที่ไปช่วยตัวของโมโมทาโร่ในการปราบยักษ์เนี่ยนะครับผมมีอยู่ 3 ตัวนะครับก็คือลิงหมาแล้วก็ตัวของไก่ฟ้าครับโอ้โหครบทีมเลยอ่ะอันนี้ถ้าไม่รู้นี่ก็คงเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้อ่านวันพีซหรือเปล่าครับผมอ่ะลิงนะครับผมตัวไหนลูฟี่ยังไงเลยครับผมมังกี้ดีลูฟี่นะครับผมแล้วก็นิสัยลูฟี่ก็ซนเหมือนลิงด้วยถูกไหมก็เปรียบว่าเป็นลิงไปนะครับผมจากนั้นตัวที่2นะครับผมไก่ฟ้านะครับผมนกสีฟ้าทางการต่อสู้เนี้ยมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นแหละนันแตนแต่แตนคิงแห่งเพลิงไหมถุยไม่ใช่นะครับผมตัวของมันโกฟินิกนั่นเองครับผมฟินิกก็เป็นนกสีฟ้ามาเลยถูกไหมก็คงจะไม่พ้นตัวของไก่ฟ้าที่ถูกเอามาเปรียบเปยกัน ต่อจากนั้นนะครับผมอย่างที่3เนี่ยก็คือตัวของหมาถูกไหมเลยครับผมแล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะครับผมว่าผลปีศาจของยามาโตะเนี่ยก็คือหมาจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมแถมไม่ใช่หมาจิ้งจอกธรรมดาด้วยนะเฮ้ยเป็นหมาจิ้งจอกที่เป็นสัตว์มายาเป็นเทพผู้พิทักษ์วาโนะอีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวของโอกุจิโนะมากามิเนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนของหมานั่นเองก็เรียกได้ว่าเนี่ยมันก็วนๆกันมาแหละครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะครับการที่จะปราบไคโดลงได้เนี่ยเดี๋ยวโมโมะนะครับผมบินพาลูฟี่ขึ้นมาถูกไหมก็จะมีลูฟี่กับตัวของยามาโตะแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับตัวของมันโก้เนี่ยก็กำลังสู้อย่างดุเดือดอยู่เลยเดี๋ยวสักพักนึงก็คงจะขึ้นมาถ้ากลายเป็นว่าการจะชนะไคโดได้เนี่ยต้องใช้พลังของ3ประสานลูฟี่ยามาโตะแล้วก็มันโก้เนี่ยนะครับผมจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยถ้าจะให้แบบสมบูรณ์เลยนะครับผมเอาแบบว่าตอนไคโดถูกอัดจนแบบไม่ไหวแล้วอะให้โมโมะเข้าไป last shot ซะหน่อยไหมอาจจะเอานิ้วไปจิ้มหรือเอาอะไรไปได้ก็ได้อะ <laughs> คือเรียกได้ว่าให้มันมีบทซะหน่อยนะครับผมไม่อย่างนั้นโมโมะเนี่ยแม่งจะไร้ประโยชน์แบบชิบหายเลยนะครับผมแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะไร้ประโยชน์อะไรขนาดนี้แล้วนะครับคือเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมชอบแบบ หมั่นไส้มันเหลือเกินนะครับก็ขอแซวมันซะหน่อยก็แล้วกันและนี่ก็คงจะเป็นการเปรียบเปรยนะครับผมเรื่องราวโมโมทาโร่นะครับผมกับเรื่องราววันพีซภาควาโนะคุนิในตอนนี้นั่นเองครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ